เปิดตัวเป็นทางการกับคลิปนี้เลยนะคะขอกินอีกชิ้นได้ไหมเริ่มหิวแล้วอะเบรกเหอะ
คุณวันครับได้ข่าวว่าเปิดตัวเค้กรสชาติใหม่เหรอครับ
นี่เลยค่ะรสกาแฟนะคะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะที่ถามว่ามีรสกาแฟไหมแล้ววันก็บอกตลอดว่าไม่มีค่ะไม่มีค่ะพอมานั่งคิดเอ๊ะรสกาแฟนี่มันน่าสนใจเนอะเพราะว่ามีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านค่ะที่ชอบรสนี้กว่าวันจะจบสูตรนี้ใช่ไหมคะวันว่าใช้ว่าประมาณเดือนหนึ่ง
อ่ะทำผิดทำใหม่ทำอีกตีอีกปรับตรงนี้เพิ่มตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจนได้ที่แล้วเนี่ยวันก็ส่งไปให้ลูกค้าเก่าชิมก่อนแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเขาสั่งเค้กก้อนหนึ่งเขาบอกว่าเอารสนี้เลยเราอยากจะบอกว่าไอ้ตัวเค้กกาแฟเนี่ยนะคะวันก็ใช้ตัวกลิ่นตัวเดียวกับบริษัทวานิลาของฝรั่งเศสวันก็ถามเขาว่ามีกลิ่นกาแฟไหมพอมาลองก็คือไม่ต้องไปลองยี่ห้ออื่นเลยค่ะมันจะมีความขมแต่ว่ามีความหอมแล้วก็ความหวานกำลังดีส่วนตัวกลิ่นเนี่ยมันจะชูความเป็น character ของกาแฟชนิดนั้นๆนะวันคิดว่าถ้าสมมติใครชอบทานกาแฟนะคะทำให้เราจะได้รสชาติและความเป็น original ของความเป็นกาแฟเนี่ยชัดมากกลิ่นที่ใช้เนี่ยลิตรหนึ่งนี่คือ1,000 กว่าบาทบอกเลยว่าแพงมากซึ่งก็ไม่สามารถจะลดต้นทุนได้ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องใช้กลิ่นกาแฟอันนี้เท่านั้นก็ลงตัวเป็นอันนี้ค่ะเปิดตัวเป็นทางการกับคลิปนี้เลยนะคะว่าใครสนใจไม่เคยทานเค้กกาแฟที่ไหนลองมาทานกับ Vega Diva ค่ะได้ตัวการ์ตูนสวยๆ3มิติลงไปประดับด้วยค่ะประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนอย่างตัวชั้นเค้กเนี่ยค่ะนี่เนื้อเค้กข้างในเป็นอย่างนี้เลยอย่างตัว layer ใช่ไหมคะก็คือเป็นบัตเตอร์ครีมกาแฟค่ะจะมีการผสมผงกาแฟด้วยแล้วก็กลิ่นก็มันจะทำให้มันกลมกล่อมแล้วก็กินแล้วโอเคขอกินอีกชิ้นได้ไหมเริ่มหิวแล้วอะเบรกเหอะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ